มีจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะสสจุรินทร์พรรคเพื่อไทยนะคะ
แล้วก็รวมถึงคุณก่อแก้วพิกุลทองด้วย
ข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานค่ะ
หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
อืม
กรณีคุณยศวริศหรือคุณเจ๋งเนี่ยจะโดนเรื่องที่เอาเบอร์โทรศัพท์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกับครอบครัวไปพูดบนเวที คุณก่อแก้วคงจะโดนตอนที่ให้สัมภาษณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปถ้าศาลวินิจฉัยออกมาเป็นลบกับพรรคเพื่อไทยคงจะจำได้
อืม
เมื่อวานนี้โฆษกสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญสมฤทธิ์ก็ยังบอกด้วยนะฮะว่า ยังมีการแจ้งดำเนินคดีกับนายอนุรักษ์เจนตวนิช นะฮะที่ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในข้อหาแจ้งความเท็จ แล้วก็รวมถึงโกตีนะฮะนายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณ
วุฒิพงศ์ นักจัดรายการวิทยุเนี่ยค่ะ
ที่เดินทางมาเผาโลงจำลองของตุลาการเก้าคนที่หน้าสำนักงานศาล นอกจากนั้นเนี่ยก็เตรียมจะแจ้งความอีกเป็นระยะระยะรวมถึงคนที่มาชูป้ายดูหมิ่นตุลาการด้วย
หรือข่มขู่นะคะ
นี่ฮะ ก็จะใช้สิทธิตามกฎหมายว่างั้นเถอะในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง ไม่มีกรณีที่จะเป็นละเมิดอำนาจศาลสำหรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่มันก็มีเส้น นะฮะซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็เลยตัดสินใจ
เล่ร้อยรัก คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เรื่องเล่าเช้านี้ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับเพื่อให้เป็นวันจันทร์ที่สดใส นะครับคุณพิงลำพระเพลิงรู้จักใช่ไหม
รู้จักค่ะ
นี่ฮะ นี่ฮะ วันแมนโชว์เหยียบจมูก สาม สี่ ห้าสิงหาคม ที่โรงหนังสกาล่า นี่เป็นบัตรนะฮะ จะมอบให้ท่านผู้ชมเพราะคุณพิงเอามามอบให้ผม นะครับในโอกาสที่เขาจัดวันแมนโชว์เหยียบจมูกที่สกาล่าวันที่สามวันที่สี่แล้วก็วันที่ห้า วันศุกร์คือวันที่สามเนี่ยมีรอบทุ่มครึ่งนะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์มีรอบบ่ายครึ่งกับรอบทุ่มครึ่ง บัตรก็มีตั้งแต่นั่งพื้นเลยนะฮะหกร้อยมีอย่างนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็แปดร้อยพันหนึ่งพันสองไปดูได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์คงเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วล่ะ นะฮะคือผมคิดของผมเองเจตนาเลยหรือเปล่าเหยียบจมูก น้องไบรท์ เดี๋ยวไมโครโฟนเขามีสัญลักษณ์อะไรยังไง หรือไม่อันนี้แย่แกนะ ก็สนิทด้วยกันทั้งคู่แล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ เหยียบจมูกนะฮะ ถามว่าทำไมต้องเหยียบจมูกจมูกใครเหยียบยังไงอีตาพิงลำพระเพลิงบอกไปดูในการแสดงกันแล้วกัน
มีคำเฉลยอยู่
นะคือพิงลำพระเพลิงเนี่ยประสบการณ์เขาเยอะเขาเขียนบทเก่งมาก
เป็นผู้กำกับเป็นนักแสดงด้วย
นะฮะกำกับหนังก็แน่นอนผมจำอยู่เรื่องหนึ่งจำชื่อไม่ได้ที่โน้ตเล่นน่ะ
อ่าเยอะแยะเลย
ดูแล้วชอบ
มีหลายเรื่องโคตรรักเองเลย
นะฮะ แล้วก็เป็นนักแสดงอะไรนะ
โคตรรักเองเลย
เออโคตรรักเองเลยนะก็ชอบมาก
ค่ะ
แล้วก็เขียนบทละครเยอะแยะแล้วก็เป็นพวกสตรีทโชว์ด้วย
ใช่ อืม
นะประสบการณ์มากมาย ก็ย้ำมาว่าจะเป็นเรื่องราวที่ตลกขบขันผ่านทัศนคติที่ไม่ปกติแปลว่าอะไรเนี่ยพิงจิตไม่ปกติเหรอไม่ใช่ใช่ไหม มุมมองไม่ปกติ
แปลกแตกต่างจากคนอื่นอ่ะว่าง่ายๆเนาะ
นะฮะ เออเออ การแสดงทุกเรื่องพิงบอกมานะเนี่ยเขียนจดหมายมาถึงผมว่าพี่ เอาถึงขั้นที่มันต้องหมิ่นเหม่เหยียบจมูกชวนให้โดนฟ้องเป็นอย่างยิ่ง คือถ้าเขาจะโดนฟ้องจากการแสดงเป็นเรื่องของเขาเราคนดูไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นไปดูกันได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีสตรีทโชว์นะฮะซึ่งพิงเคยไปเปิดหมวกมาหลายปี นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ยังมีอะไรอีกมากมายในโชว์ของเขา ผมมีบัตรราคาแพงที่สุด นะฮะพันสองอยู่หกใบให้ท่านผู้ชมสามท่านท่านละสองใบ นะฮะ เจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีไปจนถึงแปดโมง ห้านาที
ค่ะ
ไม่ต้องยาวนักมีอยู่สามท่านที่จะได้ไปนะฮะ วงเล็บว่าแฟนข่าวแล้วต่อด้วยจังหวัด
อืม
เอาอย่างนั้นนะฮะ วงเล็บว่าแฟนข่าวแล้วต่อด้วยจังหวัดนะฮะ ท่านที่สนใจบัตรยังอาจจะยังพอมีแต่คงไม่มากนักหรอกขอบคุณนะคุณพิงที่ส่งบัตรมาให้แล้วผมก็เลยมอบให้กับท่านผู้ชมเลยเหยียบจมูก จะไปดูซะหน่อยเนี่ยว่าใครเนี่ยเหยียบจมูกใครมีเจตนายังไง นะฮะอ้าวเสร็จสับปุ๊บ เรื่องทั่วไปบ้างน้องไบร์ท
ค่ะ
พี่อยากจะเริ่มเรื่องที่น้องคงคาดไม่ถึงหรอก
เรื่องไหนดีคะ
เรื่องแตกตื่น แม่ตะเคียนปรากฏกาย
ที่อยุธยาค่ะใช่ค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นที่ฮือฮากันว่าก่อนหน้านี้มีน้องคนหนึ่งอายุเก้าขวบชื่อน้องบีมบอกว่าเห็นนางตะเคียนอยู่ที่บริเวณแม่น้ำป่าสักหน้าวัดเวียงบอกอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้องบอกประมาณสักบ่ายโมงมาเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำป่าสักนี่แหละแล้วเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสบายสีเขียวแล้วถามว่าน้องเนี่ยถามไปว่ามาทำอะไรหญิงสาวคนนั้นบอกหิวข้าวอยากกินข้าวกับไข่ต้มน้องวิ่งกลับไปบ้านไปบอกตาบอกยายต้มไข่ใส่จานแล้วก็ข้าวเอามาส่งให้กิน
ขนาดนั้นเหรอ
น้องบอกว่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าช่วยแม่ด้วยแม่อยู่ในน้ำหนาวเหลือเกินอยากขึ้นจากน้ำน้องบอกก็เลยรีบวิ่งกลับมาหาตากับยายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกลับมาอีกทีปรากฏว่าจานข้าวกับไข่ต้มเนี่ยหายไปหมดแล้วนะคะเล่ากันต่อๆมาเชื่อกันว่าเป็นแม่ตะเคียน
อืม
คือมีการทำพิธีทรงเจ้าเนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่าใต้น้ำเนี่ยมีต้นตะเคียนโบราณจมอยู่หลายร้อยปีจำนวนห้าต้นแล้วปรากฏว่าในน้ำก็มีจริงๆงมขึ้นมาเนี่ยค่ะต้นหนึ่งเนี่ยยาว สิบห้าจุดแปดห้า เมตรสามคนโอบเลย
คือน้องกำลังบอกว่าแล้วเด็กรู้ได้ยังไงถ้าไม่มีต้นตะเคียนอยู่จริงใต้น้ำ
ใช่ คือเด็กเนี่ยที่มาที่ไปคือน้องคนนี้ไปบอกคุณตาคุณยายก่อนแล้วพูดต่อๆกันถึงเป็นที่มาของการงมต้นตะเคียนขึ้นมาห้าต้น
อ้าวเจอกี่ต้น
ห้าต้นอย่างที่บอกต้นแรกเนี่ยสามคนโอบเลยนะคะยาว
โอ้
สิบห้าจุดแปดห้า เมตรต้นที่สองเนี่ยยาว สิบสองจุดเจ็ด เมตรแล้วอีกสามต้นเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยห้าต้น
อืมฟังเสียงสักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นั้นเป็นตอนกลางวัน หนูก็เห็นเป็นผู้หญิงสาว พอหนูเดินไปหนูก็เห็นพอดี พอพอหนูเห็น หนูก็ถามเขาบอกว่าชื่ออะไรเขาก็ไม่ตอบ แล้วเขาก็บอกว่าขอข้าวไข่ต้มกิน แล้วหนูก็วิ่งไปต้ม ไปบอกยายให้ต้มไข่ และยายก็ต้มไข่ให้ และยายก็ให้หนูมาให้เขา เขาเขาก็หนูไม่เห็นเขาที่กิน เขาไม่เห็นหนูไม่เห็นเขาค่ะ แต่ว่าพอหนูเก็บพอหนูมาเก็บจานพอหนูมาเก็บจานหนูเขาก็บอกว่าหนาวเขาอยากขึ้นเขาหนาว เขาขอขึ้นอย่างเดียว
นี่ฮะ ก็แปลกในมุมว่าเอาแล้วเด็กเด็กรู้ได้ยังไง
ว่าในน้ำมีต้นตะเคียนค่ะ
ว่าใต้น้ำมี ก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วทำไมตะเคียนมักจะลงมาอยู่ใต้น้ำเยอะมากเลยเนี่ยน้องไบร์ทสังเกตไหม
ค่ะ
ทำไมอ่ะ อ่ะไปว่ากันต่อนะฮะต่อเรื่องที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้ในเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์แล้วล่ะมีอยู่สองคดีใหญ่สะเทือนขวัญเหมือนกันเอาคดีแรกก็ได้ว่าบิ๊กไบค์ที่ไปขี่ประกบรถอ่า
กระบะวีโก้
นะฮะเป็นพรีรันเนอร์โตโยต้าพรีรันเนอร์แล้วยิงนะฮะ ตรงสะพานทางขึ้นแยกรัชดาตัดกับลาดพร้าวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
ใช่ผู้เสียชีวิตคือคุณวิรัต ดิลกศรีนะคะเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าเด็กในตลาดนัดเมืองทองธานีค่ะจริงๆแล้วตัวคุณวิรัตเนี่ยไม่ใช่คนขับนั่งมาที่เบาะข้างหน้านะคะ
อืม
ส่วนคนขับเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันคันนี้จริงๆนั่งมาทั้งหมดห้าคนแล้วก็มี Honda Jazz ตามมาอีกคันหนึ่งทั้งหมดเนี่ยเพิ่งจะไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวๆย่านรัชดาห้วยขวางนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุที่จะมีการยิงกันเนี่ยค่ะปรากฏว่ากลุ่มของผู้ตายไปตบหน้ากลุ่มวัยรุ่นคู่อริไปหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็ออกมาจากสถานบันเทิงก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่าที่คู่อริเนี่ยตามมายิงนะคะเป็นบิ๊กไบค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคนขับรถเนี่ยไว้ผมยาวสวมหมวกกันน็อกประกบยิงสามนัดเลย Honda Jazz ที่ตามมาอีกคันพยายามจะติดตามบิ๊กไบค์คันนี้ไปแต่ก็ตามไม่ทันนะคะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของนายจ้อนเป็นกลุ่มคู่อริที่อยู่ย่านลาดพร้าวนั่นแหละทางตำรวจเองก็บอกสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากที่กลุ่มผู้ตายเนี่ยไปขอซื้อยาไอซ์จากวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่ในผับแต่ถูกปฏิเสธไม่ขายให้ก็เลยตบหน้ากันไปหนึ่งครั้ง
อืม เลยตบ ใช่หรือเปล่าเพราะว่าตัวผู้ตายเนี่ยมีฉายาว่าเต่าท่าทรายด้วย
ใช่หรือเปล่า
นะฮะ ขณะที่ล่าสุดเนี่ยตำรวจได้ภาพคนร้ายจากกล้องแล้วนะฮะน้องไบร์ทฮะ
ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจไปลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะแล้วก็สอบปากคำพยานด้วยแล้วก็ได้ภาพวงจรปิดขณะที่คนร้ายลงมือก่อเหตุตรงจุดรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีรัชดาภิเษกนะคะภาพวงจรปิดเนี่ยจะเห็นเลยว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาเพียงลำพังขี่มอเตอร์ไซค์ตีคู่ขึ้นมาจากนั้นก็ลั่นไกสังเกตจากจังหวะการยิงเนี่ยค่ะทางตำรวจบอกว่าจะเห็นเลยว่าคนร้ายชำนาญในการใช้อาวุธปืนนะคะเพราะว่ามีท่าทางในการยิงเนี่ยยิงแบบเชี่ยวชาญเหมือนกับฝึกมาอย่างดี
อืม อืมนี่แหละฮะ แต่ว่าตำรวจไม่ได้เปิดเผยภาพวงจรปิดนะฮะแต่คาดว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะได้ตัวถ้าดูได้ถึงขนาดนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่อุกอาจจริงๆเช้ามืดเลยเนี่ยน้องไบรท์หลังจากเที่ยวสถานบันเทิงใช่ไหม
แปดโมงเช้าอ่ะค่ะยังเช้าอยู่เลยค่ะ
แล้วก็ตรงแยกรัชดาตัดลาดพร้าวตรงสะพานน่ะ น่ากลัวจริงๆ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่จะเรียกว่าเด็กแว้นหรือไม่ ไปขี่มอเตอร์ไซค์ในยามค่ำคืนตอนเช้ามืดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แถวแถวปทุมวันหน้าจุฬาน้องไบรท์
หน้าประตูใหญ่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอะค่ะ
แล้วก็มีกระสุนปืนปริศนาดับชีวิตนะฮะ
เสียชีวิตไปหนึ่งนะคะอายุสิบหกชื่อนายอ้วน
นะฮะ เดี๋ยวต้องกลับมาว่ากันนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่าตำรวจเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าหนึ่งไปมีเรื่องกับกลุ่มก้อนด้วยกันหรือเปล่าเด็กแว้น สองมีใครรำคาญเสียงแล้วยิงหรือเปล่าเหมือนกับบางจังหวัดหรือ ใครในสถาบันการศึกษาแถวนั้นยิงออกมาหรือไม่ เดี๋ยวกลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
สนับสนุนโดย
แปดนาฬิกาหกนาทีนะครับมีเก้าอี้รถ ขอขยับนิดนึงนะฮะเห็นผมขยับเก้าอี้บ่อยๆเพราะว่าเห็นต้องซื้อใหม่แล้วมั้งเนี่ย
มันทรุดตัวลงไปเรื่อย
อ่ะเลือกที่สุดของข่าววันนี้นะฮะ
ๆค่ะ
กลไกมันมีปัญหาใช้มาหลายปี
อ้าว
เรามีเสื้อแฟนข่าวสีม่วงสดใสให้ท่านผู้ชมห้าท่านนะฮะ อย่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยของ เอส เอ็ม เอส หน้าจอของท่านผู้ชมอันดับหนึ่งเป็นเรื่องการจับอาวุธสงครามกลางกรุง
ค่ะ
ที่ถนนดินสอคงจะจำได้ แล้วก็เป็นเรื่องวางยาเบื่อสุนัขนะฮะ แล้วก็มีเรื่องการเมืองเข้มข้นแล้วก็เป็นแม่ไก่เลี้ยงลูกเป็ดอย่างที่เป็นต้น ส่วนทางกดไลค์เมื่อวันศุกร์ นี่ฮะ
นี่อันดับหนึ่ง เจ เอส Lee ค่ะที่มาร้องเพลงไทยให้เราฟังอันดับสองก็คือน้องเจี๊ยบสาวยี่สิบแปดที่เรียนป
ถูกต้อง
หนึ่งอันดับที่สามก็คือส่งแรงใจให้น้องณฉัตรนั่นเองค่ะ
นั่นแหละฮะส่วนวันนี้จะเป็นอะไรท่านผู้ชมเลือกเข้ามานะฮะวงเล็บตอนท้ายว่าที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะกรณีของเหยียบจมูกของพิงลำพะเพิงหมดเวลาไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวจะจัดส่งเอ๊ะหรือว่าต้องมารับไม่แน่ใจ
อืม
อ่ะเดี๋ยวติดต่อกันทางโทรศัพท์
ค่ะ
ว่ากันต่อเลยครับต่อเนื่องนะฮะก็กรณีเด็กแว้น คือนึกภาพแล้วมันน่ากลัวตีสี่กว่าแล้วใช่ไหม
ใช่
ตรงหน้าประตูใหญ่จุฬา
จะตีห้าอยู่แล้วค่ะคือมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนะคะนายตีเป็นคนขี่มาแล้วก็นายอ้วนเนี่ยซ้อนท้ายปรากฏว่าจู่ๆนายอ้วนก็ถูกกระสุนปริศนาจากไหนไม่รู้ยิงจนกระทั่งเสียชีวิตนายตีเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะกระสุนเนี่ยเฉี่ยวที่แผ่นหลังฝั่งขวาหนึ่งนัดตีเนี่ยให้การว่าขี่มอเตอร์ไซค์มารวมกับพวกสี่คันด้วยกันขี่ออกมาจากสถานบันเทิงย่านห้วยขวางประมาณตีสามผ่านสามเหลี่ยมดินแดงผ่านอนุสาวรีย์มาตามถนนพญาไทมาเจอกับแก๊งรถมอเตอร์ไซค์อีกสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คันบริเวณสี่แยกปทุมวันก็เลยขี่รวมกลุ่มกันมามุ่งหน้าไปทางสี่แยกสามย่าน
อืม
ปรากฏว่าช่วงที่ผ่านหน้าสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตอุเทนถวายเนี่ยค่ะผ่านมาได้ไม่นานตีเขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนดังสามนัดจากนั้นในอ้วนซึ่งซ้อนท้ายมาเนี่ยก็บอกกับเขาว่าถูกยิงเขาก็พยายามจะเบารถเข้าข้างทางแต่ปรากฏว่าในอ้วนก็เสียชีวิตนะคะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเพื่อที่จะหาร่องรอยกับหาปลอกกระสุนปืนแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่าหนึ่งเป็นเด็กแว้นกลุ่มใหญ่ที่แยกปทุมวันตามมาไล่ยิงหรือเปล่าหรือสองขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังสร้างความเดือดร้อนสร้างความรำคาญให้กับคนในย่านนั้นจนมีคนไม่พอใจแล้วก็ชักปืนยิงใส่หรือเปล่าหรือสามบริเวณที่ถูกยิงเนี่ยคือบริเวณหน้าอุเทนถวายเป็นไปได้หรือไม่ที่กระสุนจะออกมาจากบริเวณนั้นนะคะเมื่อวานนี้สารวัตรสอบสวนสน.ปทุมวันพันตำรวจโทสรการดำกระบี่ก็ให้การเล่าถึงความคืบหน้าของคดีนี้นะคะบอกว่าสองคนนี้ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านห้วยขวางกันมากับเพื่อนแล้วก็แยกย้ายกันกลับคนตายเนี่ยซ้อนท้ายมาอย่างที่บอกเนี่ยนะคะมีการสอบปากคำโดยการไปปิดล้อมอุเทนถวายด้วยเพราะว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันตำรวจบอกอย่างที่บอกไปว่าคนร้ายยิงออกมาจากอุเทนถวายหรือเปล่า
อืม อืม
ไปพบศิษย์เก่าของอุเทนถวายสองคนอยู่ในโรงอาหารก็เชิญตัวมาสอบปากคำนะคะสองคนบอกว่ามาเรียนต่อปริญญาโทเลยมาแต่เช้าไปนั่งอยู่ในโรงอาหาร
อืม
ก็ตอนนี้ไปตรวจ